สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องณดามาตามแม่ไลพี่น้อง แม่ไลงวดที่แล้วเข้า94ตรงๆพี่น้องงวดนี้ซื้อเลขไว้แล้วพี่น้องฝันว่ามีคนมามักพี่น้อง มั่นใจว่าเลขเขาแล้วพี่น้องเฮาไปรับส้มรับฟังเลยค่ะว่าแม่เพิ่นฝันจังใดได้เลขมาจังใดไปเลยค่ะ
สามงวดพวกหนูเลยมา
โอ้ยเข้า3-4งวดเลย
ฮะ
เข้า4งวดแล้ว
เอาไปไว้ใส่หมดเงิน
เอาแม่ แล้วเอาไปเว้าใช้บ่ได้ได้เท่าละ200นี่
ได้200 ก็ดีแล้วตัว
คันแม่นว่าลีกะสิแม่นได้เงินตัวเนาะ
พุ่นนะ <laughs> หนูกับหนูบ่มักได้เลข54ของแม่เขาบนเขาล่างงวดว่าหัน
ว่าหันยังว่าซื้ออัน994บ่ซื้อ2ตัวหวา
เอาคือบ่ตัด
บ่ได้ตัดจังว่า
ลูกเต้าบ่จมให้ติ
แบบว่าซื้อเลขล้านตายนี่เฮือนหลังนี่ซื้อแต่อายุผู้นี้มาแลนน้ำบ่เลขคนตาย
จ้า
มันผิดแต้มเดียวมันออก894เนาะ
จ้า 894เลขเพิ่นมันหยัง994
ว่างั้น 994
ปลาตัว
ป๊าดแต้มเดียว
เกือบสามตัวแตกเนาะแม่เนาะ
เกือบสามโตแตก คือบ่ซื้อสองโต
994 ไอ้ บ่ซื้อหยังว่าแล่นน้ำเลขผู้ตายเลขน้ำเลขพาลงกับอายุผู้อันหากออกเลือดตายกับตายเสื้อรถไปซื้อ19
แต่เสียดายมาก เลขรถตัวใดเพิ่นตายใส่รถ
เลขรถอันมันมี9319ของตาเสื่อง
ก็เลยไปซื้อน้ำเพิ่นเลขเจ้าของก็เลยบ่ตัด
ของเลยบ่ตัดที่เสียเปรียบค่ะมังเก็ตเก้าออกตรงเปี้ย
งวด 79ก็เข้า
เขา ตรงเปี้ยเลยบ่ได้กลับยาก
เอางวดว่าหันก็ตรงที่ล่ะ94
นั่นแหละยังว่าบ่ได้ตัดซื้อยังว่า
เป็นตาศูนย์แท้เลขเขาตรงๆสามงวดแล้วสี่งวดแล้ว
เป็นแต่เสียดายครับ นี่มาซื้ออัน336พันว่าเขามามักอะไรยังว่าคันว่าไปเป็นบุญในวัดป้า ที่ผมคืนนี่ หอบเอามอนมาคักเนาะหอบเอามอนในว่าเพิ่นมามัก มักกับว่าแม่นผู้อื่นมักเพิ่นแม่นพญายพันมักมากมาคักคอยเอาคอนดึกใส่จังใดก็บ่ติงคอยมักเจ้าคอยมักเจ้า เมื่อคืนนี่
อ๋อ ตั้งลำกับบ่ทันเว้างวดใหม่ตินี่ เว้าเว้า
บ่นี่
เว้างวดนี้แม่นบ่
กะงวดนี้ละบ่เว้าพันพังอยู่เดี๋ยวนี้
คือได้เลขตัวนี้แหละเพิ่นว่าเพิ่นเอามาเสี่ยงแล้วเพิ่นฝันอืม
คอยได้ซื้อเลขตัวนี้เมื่อวานนี้คอยได้มาผันเมื่อคืนนี้ยังว่า
ซื้อเลขตัวใดไว้ฝันว่าผู้บ่าวมามักนี่
ซื้อเลข 336
336 ต่างคนต่างมักกันบ่แม่ในฝัน
อ๋อ
กะมักเพิ่นก็มามักบักคักยังว่า
งวดนี้ตัดสองตัวบ่
ตัดแล้ว
336แล้วก็ซื้อสองตัวนำบ่
ซื้อ2ตัวน้ำ ซื้อเลข3ตัวนั่น20 บาทซื้อเลขอัน2ตัวนั่นตัวละ70 บาท
ยามแม่ตัด33นำบ่
บ่ได้ซื้อ33ซื้อแต่นั้นซื้อแต่ 36
ซื้อแต่ 3663 บ่ แล้วก็ฝันว่าพญาพันธุ์มามักนี่
มากบักคักจนไล่ขาไล่ตีกันนั่นเลย
บ่แม่นเลขเข้าแล้วบ่
จักจังหวะแต่เก่าคันพันแท็กซี่เลยเขาดีเล็กอ่ะ
พัน ซื้อไว้แล้ว
แม่ซื้อเมื่อวานนี้ ได้มาพันหมด
ได้สลากกินแบ่งจักใบแล้ว
โอ้ยบ่เคยทันเลยมีหยัง
ก็น่ะสนับสนุนแต่เอกชนตัว <laughs> มึงเพิ่นเฮ็ดหน้าเพิ่นว่าเฮ้ยเพิ่นบ่ซื้อเด้อันรัฐบาล
อันเอาเขาของอันย้ายอันสงกรานต์นี่ ตัวอันก็มาเอาของแม่เด้ อาไก่เจ้าละ200แม่ว่าบ่ให้ที่บาทนี่แม่บ้างสินะ
ซื้อไว้แล้ว ซื้อไว้แล้ว
เขาหลายงวดเลยน้ำลาว
อืม หนูบ่ได้มาทางนี้โดนแล้ว ซื้อไว้แค่หางเดียวนี่บ่แม่
หางเดียวซื้อตัวเดียวนี่เมื่อคืนนี่ยังว่าพันว่าที่วัดนี่เป็นบุญบักคักแม่ก็เลยขนเอาหมอนเนาะขนเอาหมอนไปออกไปพ่อใหญ่เลยมามักแม่นี่มักบักคัก
อืม อยู่บุญอยู่อั่น
บุญบาทบุญยี่นี่การ300เลขบ้านวัดเลขบ้านวัด
ฝันว่าอยู่วัดเป็นบุญ
เป็นบุญแม่ไปเอาบุญมีพระอย่างดีพุ่นเด้
เลขบ้านวัดก็
330 300
300เลขบ้านเลขที่วัด
เลขที่วัด300
เคยฝันเห็นวัดเป็นบุญบ่
โอ้ยเคยผันหากรก็ออกมืดพอเร็ว
ออก 00 บ่
ผันอันวัด ออก00ออก30นี่ผันดีหากรกับผันว่าข้าเจ้าเขียนให้แม่เนาะ360ก็ออก ไปเขียนในทั้งให้ทั้งตะวันออกดิไม่ได้มาเขียนทั้งพี่ดิผันว่าย้ายอัน มันกูโดนนี่นะ
อื
เขียนให้
ม
ก็ออกดิ
อันนี้เลขที่วัดฝันว่าวัดเป็นบุญ
ผันว่าวัดเป็นบุญเมื่อคืนนี่
เลขที่วัด300
300 300
มีส่ำนี้บ่แม่ไล่งวดนี้มีส่ำนี้แม่นบ่
ซ้ำนี่ ซ้ำนี่ซ้ำนี่ซ้ำนี่
แต่ว่าเลขซื้อไว้น่ะมี3663กับ336แล้วฝันว่าคนมามัก อืม
ผันว่าเพิ่นมามักบักคักเมื่อคืนนี่
มักเพิ่นบ่คะเนี่ย
มักอยู่เจ้าของก็มักเพิ่นแดอยู่
แสดงว่าเลขเข้าแล้วเนี่ย เคยฝันแบบนี้
ไล่คานนี่แม่ก็บ่เคยผันจักเที่ยดีสาวก็ผันเมื่อคืนนี่แนวนี้จังว่า
ไล่หนีก็บ่หนี
ไล่หนีก็บ่หนีจังว่าคอยมักเจ้าคอยมักเจ้า
ซื้อไว้ตัวละ20นึงติบัดนี้
โอ้ยแดดออกอะ
คือตัวละ 70
อื ม
เขาบอกแม่ซื้อ 100แม่เลยบ่ซื้อ
เพิ่นซื้อไว้
เป็นแดด <laughs> เป็นแดดที่นั่น
กูมาขายนั่น
บ่ค่ะ
ใส่ไม่แห้งตาดิ
เอาตัวละ100รถไม่ใหญ่ว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
บ่แม่บ่มีเงินแม่สิซื้อทดลองเบิ่งซื้อคู่เดียวนี่
ปีนี้พี่ลอยชอบเมาเราเลย
ซื้อ
อืม
เป็นคนเลย
336แล้วก็มาซื้อ6336ตัวละ70
คนเป็นผู้เก่าเลย
อันที่ว่าฝันว่าวัดเป็นงานฝันก่อน
พันเลี้ยนกันนี่
หรือคืนเดียวกันคืนเดียวกัน
เอาหมอนออกไปเลยเท่านี้เลยมามักแม่สมมติ
อื ม
แม่ก็หอบหมอนสองข้างหมอนแดงจึ้งครึ่งเนาะหมอนเป็นแพ็คกันแม่
จ้าจ้า ฝันดีเนาะฝันเป็นตาได้เงินเนาะ <laughs> เป็นตาได้เฮให้
แม่ว่าต้องเข้าเลขตัวนี้ต้องเข้าแท้
เลขที่วัดบ่มักบ่บ่ได้ซื้อ
มักแม่พันซื้อกับสาวกับพันเมื่อคืนนี่เนาะ
อ๋อฝันเมื่อคืนนี้
ซื้อถิ่มไปอยู่ศูนย์บักคักแม่ศูนย์ให้ตานี่ ศูนย์จนแกงคอนแกงไม่ใส่เพิ่นหมดแล้วเนาะ
ไล่แล้วหนีแล้วก็บ่หนี
มื้อนี้
โอ้ยคันแม่นผู้ลางคนซื้อเลขไว้ฝันว่าคนมามักเลขเขาแล้วนี่
การขันพันจังซี่กะตะเก้าก็ถือเลขเด้ พันว่าคนมามัก
จ้ะ
ได้เงิน
ได้เงิน
แม่ว่าง่ายๆเลย
เลขบ่หลายตัวเด้อเนาะแป้งเนาะ
เลขบ่หลายเด็กมัน
เลขบ่หลายตัว
เลขน้อยตัวเป็น
ซื้อเด็กซื้อ36กับ30 พี่น้อง
เนาะ คือสิบ่ตีลังกาดอกเนาะ เคยมีบ่ตีลังกาเป็น39นี่
3
โอ้ยโลหกกับอันเก่ามันก็ตัวเดียวกันเนาะ
แต่ว่าคันฝันว่าคนมามักมันอาจสิเข้าแล้วเนาะ
เข้าแล้วแต่เก่านั่นแต่เก่าได้บ่พลาด
บ่ได้กลับบ่ได้กลับหัวดอกเนาะ อืมเอาก้อนที่ซื้อ336นี่เอามาแต่ไส
อีแม่ก็คือมักในใจนี่นะบ่
อืม
แม่คือมักว่า เลขสุนี้มันสิมีหกมันสิมีสามแม่เลยว่าจังซี่เนาะ
อืม
สิซื้อลองเบิ่งกี่ดอกบัดนี้ผู้เขามาขายเลขเขาว่าแม่แม่ใหญ่คนซื้อหลายหลายเจ้าคือว่าเป็นร้อยบ่แม่บ่มีเงินก็เลยว่าจังซี่
อืม
อันเป่าบ้านน้องโอน่ะบอกแม่เอาเป็นร้อยแม่บ่เอา
อ๋อโอ้ยเฝ้า
มันหนาว
ซื้อคันมันถูกก็ดีมันบ่ถูกมันสิเป็นทุกข์เนาะคันซื้อเกินกำลังเจ้าของ
เออเนาะ แม่ก็ซื้อซ้ำเจ้าของหาได้
อันนั้นหอนก็บ่เปิดพัดลมเด้อก็นอนเย็น
จ้ะ
คือมาเคยผันดีคักเทแม่ว่า
อืม ฝันเป็นเรื่องเป็นราวจำได้หมด
ผันเป็นเรื่องเป็นราวอย่างดี
เด้อพี่น้อง
อันเท่านี้มามักถึงห้ามันโพด
แม่ไล่ฝันเป็นเรื่องเป็นราวเขียนเลขไว้ซื้อแล้ว
มา ซื้อแล้ว
336กับ3663ฝันว่ามีคนมามักนะคะ คิดว่าเลขน่าจะเข้าแล้วแล้วก็ฝันว่าอยู่วัดเป็นงานเลขที่วัดคือ 300 นะคะ
ไม่ได้ซื้อ เจ้าบอกกับค่อยฝันก็ตรงกันนั่นแหละแต่คนไม่ได้ซื้อ
เพิ่นมาแต่ไส
อาจารย์ไกลฮะ เอาครูบลงมาได้ป่ะ
เพิ่นมาหาหยังแม่
คนบ้านใด
มาขายพระบอกว่า
อ๋อ
คนใช้สุโขทัย
เช่าพระเช่าพระ
เจ้ามาขายพระ
ถ้าเขาเอาเลขอันที่เพิ่นมาสิเพิ่นเอาเลขมานำเด้
เอามา งวดว่างัน
เข้าบ่เลขเพิ่น
งวดนั้นศูนย์นากับเขานี่ล่ะ
บ่เพิ่นคือบ่จอด
50นั่น ยังว่าเพิ่นสิจอดนี่แล้ว
บ่จอดเพิ่นเห็นผู้เจ้าเพิ่นบ่จอดเพิ่นกลับมาใหม่
เพิ่นเห็นเจ้า
อืมเพิ่นย้านกล้องนั่นแหล้ว
ตะเก้าเพิ่นสิอันมาให้แม่ไล่เอาเลขเด้อเพิ่นสิว่าสิ
กันนั่นล่ะเพิ่นอยากผู้เจ้าสัมภาษณ์เพิ่น
ฮู้เลยเลี้ยวเบิ่งหน้ายิ้มๆเลาย้านหนูสัมภาษณ์เลาส่วนมากเขาเจ้าเอาผ้ามาให้เช่าเพิ่นสิเอาเลขมานำ
แม่น บ่อยากให้สัมภาษณ์
เอามา
เข้าประจำเลย
ให้แม่ขวดเท่านี้
อืม
กันเพิ่นมานั่น
เดี๋ยว ใกล้ๆเลขออกหนูสิมาถามอยู่เด้อให้เพิ่นเอาฝากไว้เพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์หนูถ้าสัมภาษณ์แม่ไลก็ได้
แม่ สัมภาษณ์แม่ก็ได้
ขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปันงวดนี้ให้
จ้าจ้า
FC โชคดีในแนวทางของแม่ไลนะคะ
ให้มีโชคมีลาภนำเพิ่นในเท่าอันติ
จ้า
อยู่ที่ทาง
โอ้ยบางหันนะคันเป็นมากดิ
ว่าแม่นบ่ผู้เจ้า
บ่ได้มาโดนแล้ว ถือ94เนาะ
นั่งนี่นั่นยาย นั่งหรือยืนนั่ง